คำว่าภาวะหมดไฟหรือ burnout เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นโรคนะครับมีภาวะซึมเศร้าหรือว่าความผิดปกติทางจิตหรือว่าทางอารมณ์อันดับแรกเลยเนี่ยหมอว่าเราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ว่าเรา burnout หรือว่าจริงๆเราแค่ขี้เกียจ
ครับ burnout เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย3ด้านหลักๆ1ก็คือรู้สึกอ่อนล้าหมดไฟรู้สึกหมดพลังงาน2เลยเนี่ยความห่างเหิน3เนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณค่า
เฮลท์ไบรท์ ชีวิตสดใสเพราะสุขภาพดี
สวัสดีค่ะทุกคน Health Bright วันนี้นะคะ พบกันในหัวข้อรู้และเข้าใจคุณจะไม่มีวัน burnout อีกต่อไปกับคุณหมอเต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เกียรติภูมิฉายไทยนะครับชื่อเล่นชื่อหมอเต้นะครับเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่ BDMS Wellness Clinic นะครับ เป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้าน Prevention นะครับแล้วก็ Regenerative Medicine ครับผม
หลายๆคนนะคะยิ่งในวัยทำงานด้วยแล้วน่าจะคุ้นหูกับคำว่า burnout กันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยแล้วก็วิธีการรับมือหากเราตกอยู่ในภาวะ burnout กับคุณหมอเต้ค่ะสำหรับคำว่า burnout อะค่ะจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรเหรอคะคุณหมอ
ครับคำว่า Burnout Syndrome เนี่ยคือภาวะนะครับความเหนื่อยล้านะครับหรือว่า ความที่รู้สึกว่าหมดพลังหมดไฟนะครับในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเองนะครับทางด้านร่างกายจิตใจนะครับหรือว่าต่อผู้อื่นนะครับโดยสาเหตุหลักๆก็คือจากการทำงานนะครับเป็นความเครียดเรื้อรังครับผม
จริงๆแล้วมันมีสัญญาณอะไรเตือนไหมคะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ภาวะ burnout
สัญญาณที่จะเตือนว่าจะเข้าสู่ภาวะ burnout นะครับมีได้หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายนะครับทางด้านร่างกายเนี่ยก็ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเหนื่อยง่ายกว่าเดิมรู้สึกไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมี energy ในการที่จะ ทำงานหรือว่า ไม่อยากจะลุกขึ้นมาตอนเช้าไม่อยากจะแบบ ตื่นมาทำงานอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยตามตัวรู้สึกว่ามันปวดศีรษะไม่ทราบสาเหตุรู้สึกว่าปวดท้องท้องอืด ท้องผูกครับจริงๆเป็นได้หมดเลยทุกระบบนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันรู้สึกไม่ค่อยดีเป็นหวัดง่ายอ่อนเพลียอย่างเงี้ยครับก็อันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะครับทางกายนะครับส่วนสัญญาณเตือนทางด้านความคิดนะครับก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการคิดลบนะครับมองโลกในแง่ร้ายนะครับรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย คอมเพลนเยอะหรือว่าเจ้านายเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเขาเจ้ากี้เจ้าการจังอะไรเงี้ยมีความคิดลบเข้ามานะครับหรือว่าอาจจะ เป็นความคิดที่ไม่อยากไปทำงานอยากลาออกเนี่ยครับส่วนด้านพฤติกรรมก็อย่างเช่นมาสายนะครับผัดวันประกันพรุ่งงานไม่เสร็จนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวมเนี่ยลดลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะครับของอาการเบิร์นเอาท์ครับผม
อาการ burnout เนี่ยค่ะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างเหรอคะ
ครับ คำว่าภาวะหมดไฟหรือ burnout เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นโรคนะครับคำว่าภาวะเนี่ยคือ ไม่ปกติแน่ๆเนาะเพราะจริงๆปกติคือคนเราก็เครียดจากการทำงานแหละแต่ว่า burnout เนี่ยมันเป็นภาวะที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างการเป็นโรคกับภาวะปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะ turn ไปเป็นโรคเนี่ยก็มีได้นะครับเป็นโรคก็คือโรคทางอารมณ์นี่แหละโดยส่วนใหญ่ที่อาการของเขาจะคล้ายๆกันก็คือโรคซึมเศร้านะครับก็อันนี้แหละคือผลกระทบของ burnout นะครับถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขที่ถูกวิธีเนี่ยครับก็จะทำให้มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าความผิดปกติทางจิตหรือว่าทางอารมณ์โรคอื่นๆตามมาได้ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า โรควิตกกังวลนะครับหรือว่าโรคต่างๆนะครับ
แล้วลักษณะงานแบบใดล่ะคะที่มีผลทำให้เรามีอาการ burnout
ครับก็อย่างที่หลายคนน่าจะพอเดากันได้เนาะงานที่หนักนะครับหนักในที่นี้หมายถึงว่าทั้งในแง่ของปริมาณงานนะหรือว่าคุณภาพของเนื้องานนะครับ งานที่ปริมาณต้องใช้เวลาเยอะนะครับหมายถึงว่า ใช้เวลาชั่วโมงในการทำงานเยอะหรือว่าเป็นงานที่ซับซ้อนนะครับเช่นเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นนักบินหรือว่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ต้องรับสายตลอดมีคนโทรเข้ามาตลอดเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่เสี่ยงต่อการเกิดภาวะ burnout นะครับหรือเป็นงานที่ ได้รับค่าตอบแทนไม่เหมาะสมกับสิ่งที่เราทุ่มเทไปนะครับความคาดหวังกับสิ่งที่ได้มันไม่ match กันนะครับก็จะเสี่ยงเป็นภาวะ burnout ได้นะครับค่าตอบแทนนี้ทุกแง่เลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับบางคนคาดหวังว่าคุณค่าทางจิตใจเขาอยากจะทำอะไรที่มันมีประโยชน์แต่ว่าถ้าเขาอยู่ในที่ทำงานที่ไม่เหมาะสมกับ value ของเขาเงี้ยก็จะทำให้เขารู้สึกว่า มีภาวะ burnout ได้ง่ายนะครับหรือแม้กระทั่งว่าบางคนเพื่อนร่วมงานไม่ดีหัวหน้าไม่ดีทีมบริหารไม่ดีไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับรู้สึก micro manage หรือว่าจู้จี้จุกจิกหรือว่าแบบไม่มีทีม support ในการช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับก็จะเสี่ยง ต่อภาวะ burnout ได้นะครับปัจจัยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัจจัยภายนอกหรือว่าปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องในที่ทำงานเป็นหลักเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยภายในก็สำคัญนะครับปัจจัยภายในที่ส่งผลทำให้คนเป็นโรค burnout เนี่ยก็อย่างเช่นคนที่มีบุคลิกภาพบางอย่างนะครับเช่นเป็น perfectionist นะครับหรือรู้สึกว่า ต้องเป๊ะตลอดทำงานจะต้องแบบเป็นไปตาม step 1 2 3 4นะครับไม่ยืดหยุ่นนะครับบุคคลแบบนี้ก็จะเสี่ยงเป็นภาวะ burnout นะครับหรือว่าบางคนมีภาระอย่างอื่นนอกจากเรื่องงานนะครับเช่น เป็นอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่า มีพ่อแม่ป่วยติดเตียงเนี่ยครับ ต้องทำหลายอย่างพร้อมกันต้องทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็จะเสี่ยงเป็นภาวะ burnout ได้ง่ายกว่าคนปกติครับผม
แล้วถ้าเราสงสัยตัวเองว่าเราอยู่ในภาวะ burnout อะค่ะเราจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างล่ะ
ครับอันดับแรกเลยเนี่ยหมอว่าเราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้ลองลาระยะสั้นๆก่อนนะครับเพื่อมันจะปรับสมดุลนะครับของร่างกายจิตใจอารมณ์นะครับหยุดจากงานชั่วคราวนะครับแล้วก็ ทำสิ่งที่เราชอบก่อนนะครับอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราชอบเนี่ยเป็นอะไรเลยก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับเช่นออกไปเที่ยวกับเพื่อนไปหาของอร่อยกินหรือว่า อยู่กับครอบครัว อยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยครับได้ทำสิ่งที่แบบ เราได้อยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเราจะค่อยๆคิดทบทวนว่า งานที่เราทำอยู่มันเหมาะสมกับเราหรือเปล่ามันเป็นจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราต้องดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายเนาะ กินให้ดีครับนอนให้พอนะครับออกกำลังกายเนาะหรือมีกิจกรรมทางกายเล่นกีฬานะครับเครียดให้น้อยลงนะครับ ปัจจัยเหล่านี้ก็สำคัญเนาะเพราะว่าปัจจัยทางด้านร่างกายเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในอาการของ burnout เหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็พยายามเซตขอบเขตนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า boundaries นะครับ ในการทำงานพยายามแยก ชีวิตส่วนตัวกับการทำงานออกจากกันนะครับเช่น ไม่ตอบอีเมลเวลานอกงานนอกเวลางานครับก็ เหมือนเราให้เวลากับตัวเองนะครับได้อยู่กับตัวเองเวลาที่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเนี่ยครับ แล้วก็พยายามหาคนที่คอยรับฟังนะครับ ที่คอยที่จะรับฟังเราแล้วก็คอยจะช่วยเหลือเรานะครับให้คุณค่าในตัวเรานะครับพยายามอย่าอยู่ในกลุ่มคนที่มีความคิดลบหรือว่า พยายามที่จะพูดเรื่องงานหรือว่าตำหนิเราอย่างเงี้ยครับก็พยายาม fade ออกมานะครับอยู่ในกลุ่มที่ support เราครับผมแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าปัญหามันยากที่จะแก้จริงๆหมอแนะนำว่าจะต้องคุยกับหัวหน้างานหรือว่าคนที่ รับผิดชอบในงานนะคุยไปตรงๆเลยว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้นะเรื่องนั้นนะนะครับเพื่อร่วมกันหาทางออกนะครับใช่แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันยากเกินจะรับมือจริงๆหมอก็แนะนำว่า ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนาะเช่นจิตแพทย์หรือว่าเป็นแพทย์ทั่วไปก็ได้นะครับให้เขา ช่วยในการแนะนำเรื่องของการรักษาสุขภาพจิตเนี่ยครับครับก็ step ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม
แล้วในกรณีที่คนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องอะค่ะถ้าเขามีอาการ
ครับ ครับ
burnout เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างล่ะ
ครับ ครับอย่างแรกเลยก็คือต้องสังเกตให้ได้เนาะว่าการ burnout อย่างที่หมอพูดไปสัญญาณเตือนพวกนี้นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะมัน overlap กับหรือว่ามันมีอาการที่ทับซ้อนกับโรคอื่นๆได้นะครับต้องแยกให้ชัดเจนว่าเป็นจาก burnout จริงๆหรือเปล่านะครับถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะพาคนที่เรารักญาติอะไรเงี้ยครับไปพบแพทย์นะครับเพื่อช่วยประเมินได้นะครับแต่ว่าโอเคถ้าชัวร์เลยว่าเป็น burnout จริงๆนะครับสิ่งแรกที่เราควรทำเลยก็คือรับฟังเขาเยอะๆนะครับ รับฟังแบบactive listening เนาะก็คือรับฟังแบบตั้งใจฟังเขาจริงๆนะครับว่าปัญหาของเขาเนี่ยคืออะไรครับเพราะว่าเขาต้องการใครสักคนเป็นที่ support นะครับณจุดนั้นครับแล้วก็ พยายาม เชื่อนะครับว่าปัญหาของเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยฟังไปงั้นฟังเฉยๆ ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เขาสบายใจขึ้นนะครับพอเขา มีคนที่รับฟังมีคนที่เชื่อเขาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระบายได้นะครับทำให้ความเครียดที่อยู่ในใจเขาเนี่ยมันลดลงได้นะครับแล้วก็ Offer หรือว่าเสนอนะครับความช่วยเหลือที่พอจะช่วยได้เนาะสมมติว่าเราเป็นครอบครัวกันเงี้ยก็อาจจะสมมติว่าเขา เป็นคนในบ้านเงี้ยก็อาจจะช่วยเหลือเขาโดยการช่วยทำงานบ้านให้บางอย่างอาจจะช่วยเลี้ยงลูกให้อะไรเงี้ยในช่วงที่เขากำลังทำหลายๆอย่างพร้อมกันหรือว่ามีปัญหาเนี่ยครับก็เป็นการเสนอความช่วยเหลือนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเชิงของการช่วยปฏิเสธหรือช่วย set boundaries นะครับเช่นบางคนไม่กล้าปฏิเสธอะที่ทำงานเพื่อนร่วมงานมาขอให้ทำนู่นทำนี่นอกเวลาเราก็อาจจะบอกว่าพอดีวันนี้มีนัดกับเราอะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือเขาโดยการที่ช่วยปฏิเสธก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกนะถ้ารู้สึกว่ามัน complicate หรือว่ามันซับซ้อนปัญหามันแบบดูยากเกินจะแก้ครับก็ควรจะ พาเขาเนี่ยไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะหรือว่าจิตแพทย์นะครับ อยู่กับเขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขานะครับเพราะว่า process ของการรักษาภาวะ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือว่า burnout เนี่ยต้องใช้เวลานะครับต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขานะครับก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ แม้ว่ามันจะเป็นแบบ small win หรือว่าการเปลี่ยนแปลงช่วง step เล็กๆเนี่ยก็ต้องอยู่กับเขาแล้วครับแล้วก็ให้กำลังใจครับผม
ค่ะฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายคนอาจจะสับสนระหว่างคำว่า burnout กับโรคซึมเศร้าอะค่ะมันเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมคะ
ครับก็สรุปง่ายๆเลยนะก็คือ burnout เนี่ยเป็นภาวะนะครับไม่ใช่เป็นโรคนะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคนะครับสาเหตุการเกิดของ burnout เนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ทำงานเป็นหลักเนาะเกี่ยวกับงานนะครับส่วนโรคซึมเศร้าเนี่ยสาเหตุเป็นได้หลายอย่างเลยนะครับ มันจะเป็นปัจจัยภายในก็มีผลเยอะเหมือนกันเช่นบางคนมีสารสื่อประสาทผิดปกติบางคนมีกรรมพันธุ์บางคนมีเรื่องของสภาพแวดล้อมสังคมที่โตมาอย่างเงี้ยครับ โดยส่วนใหญ่มันก็จะมี trigger บางอย่างที่จะกระตุ้นให้เกิดซึมเศร้าขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเรื่องงานนะครับเรื่องอะไรก็ได้นะครับก็อันนี้คือข้อที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ burnout เนี่ยถ้าสมมติว่าเราหาสาเหตุได้ว่างานที่เราทำเนี่ยมันเป็นตรงจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึก burnout แล้วเราแก้มันได้ ส่วนใหญ่อาการจะหายไปนะครับเช่นเปลี่ยนงานไปทำงานที่ชอบเนี่ยอาการก็จะหายไปเลยนะครับแต่ซึมเศร้าอ่ะถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่มักไม่หายนะครับอาจจะต้องใช้ยาใช้การจิตบำบัดใช้อะไรช่วยนะครับฉะนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะมันสามารถ turn ภาวะ burnout ไปเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับฉะนั้นมันก็สามารถกลับไปกลับมาได้เหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยแตกต่างกันตรงที่ความรุนแรงของโรคนะครับ
ขอแอบถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเรา burnout หรือว่าจริงๆเราแค่ขี้เกียจ
ครับจริงๆก็อาการมันก็คล้ายๆกันเนาะก็บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะฉัน burnout หรือว่าฉันขี้เกียจกันแน่นะครับแต่ว่า burnout เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย3ด้านหลักๆนะครับที่นอกเหนือจากขี้เกียจคือขี้เกียจเนี่ยอาจจะมีแค่แบบรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึก ไม่อยากไปทำงานเฉยๆแต่ว่า burnout อ่ะ key ของมันคือมี3อย่างนะครับ1ก็คือรู้สึกอ่อนล้าทางด้านอารมณ์นะครับก็คือรู้สึก หมดไฟรู้สึกหมดพลังงานแล้วก็ในด้านจิตใจด้วยนะครับรู้สึกความคิดลบเกิดขึ้นรู้สึกอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะครับแล้วก็ทางด้านร่างกายด้วยก็คือจะมีอาการทางกายอย่างที่ได้บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปวดนั่นปวดนี่ปวดนู่นอะไรเงี้ยซึ่งบางทีขี้เกียจอาจจะไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็2เลยเนี่ยคือต้องมี ความห่างเหินนะครับจากตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้องานเองนะครับหรือว่าตัวเพื่อนร่วมงานหรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองก็ตามจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้ รู้สึกว่า เพื่อนร่วมงานก็ปลีกตัวออกมาไม่ค่อยอยากไปคุยกับเขาไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงกับเขาลูกค้าก็บางคนอาจจะมองลูกค้าเป็นแค่ object หรือว่าเป็นสิ่งของอะไรเงี้ยครับก็ทำไปงั้นๆน่ะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าขี้เกียจเฉยๆมักจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่3เนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเราอะไม่ค่อยมีคุณค่าหรือว่าความสำเร็จเนี่ยในอนาคตมันดูแบบมืดมนจังเลยรู้สึกว่ามันยากอะครับหมายถึงว่าอนาคตของเรามันดูแบบ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยใช่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มักจะเกิดขึ้นด้วยกันพร้อมกันนะครับแล้วก็มักจะไม่หายถ้าความเครียดหรือว่าสาเหตุไม่ได้โดนแก้หรือว่าไม่ได้ โดน remove ออกไปนะครับแต่ว่าถ้าความขี้เกียจเนี่ยคือมันอาจจะเป็นหายๆแล้วแต่วันเนาะแล้วแต่ช่วงไหนเรางานเยอะอาจจะขี้เกียจอะไรเงี้ยใช่ก็อันเนี้ยคือสิ่งที่แตกต่างกันครับผม ใช่
ค่ะ แล้วหลายคนน่าจะเคยเข้าเว็บไซต์ไปทำพวกแบบสอบถาม
ครับ
self test อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
คืออันนี้เราสามารถเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ครับจริงๆคำว่า burnout เนาะก็เป็นภาวะอย่างที่หมอบอกคือตอนนี้มันยังไม่ได้มีข้อสรุปชัดเจนหรือว่า criteria หรือว่าข้อกำหนดนะครับที่จะบอกได้ว่า จะต้องมีตามนี้1 2 3 4จะเป็นภาวะ burnout นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้คำนิยามตามที่หมอพูดไปตอนแรกนะครับแล้วก็สังเกตจากอาการเตือนที่บอกนะครับ เหล่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับในการที่จะสรุปได้ว่าเป็น burnout นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้ criteria อะไรนะครับก็แนะนำถ้าใครยังสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจแนะนำไปพบแพทย์จะดีกว่าเพราะว่า บางอย่างมันค่อนข้างคลุมเครือนะครับอย่างภาวะซึมเศร้าด้วยอะไรเงี้ยครับก็แนะนำถ้าใครสงสัยก็ ไม่ชัวร์จริงๆก็ไปพบแพทย์ให้แพทย์เป็นคนช่วยเหลือแล้วก็ ให้คำแนะนำจะดีกว่าครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ขอบคุณหมอเต้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะหากใครมีคำถามข้อเสนอแนะหรือว่าอยากติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook YouTube IG และ LinkedIn CARIVA นะคะหรือ Spotify Apple Podcast ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ